คดีของน้องแบงค์เลสเตอร์เนี่ย
ที่เย็นหวานมาก
แหมเสียใจกับ ไอ้หนูที่มันต้องเสียชีวิตนะครับเขาถูกทรผมว่า
เปลี่ยนเป็นอเมริกาได้ไหมอเมริกาน้ำผึ้ง
ทรมานเขานะครับ ทรมานเขานะครับทรมานนะครับ อย่าว่าแต่คนเลยครับเอา
ได้
สุนัขไปทรมานเนี่ยท่านยังถูกดำเนินคดีเลย นะครับ ท่านเอาสุนัขไปทรมานเนี่ยท่านยังถูกดำเนินคดีข้อหาทารุณสัตว์เลย แต่น้องเขาเนี่ยสติน้องเขาไม่ได้ว่าสมบูรณ์ร้อยเปอร์เซ็นต์ เอาเงินไปหลอกให้น้องเขาต้องมารับจ้าง รับจ้างทำอย่างโน้นอย่างนี้ว่าน้องเขาสมัครใจเนี่ยน้องเขาวุฒิภาวะ ภูมิปัญญาเขาเนี่ย เขาไม่เต็มร้อยเนี่ยแล้วคุณเอาไปทำอย่างนั้นเนี่ยคุณต้องรับผลกรรมนะ ตำรวจตั้งข้อหาอะไรได้เนี่ยตั้งข้อหาไปเลยนะครับ ตั้งข้อหาไปเลย นะ มันทำไม่นึกถึงอะไรเลยคิดจะสร้างคอนเทนต์กันอย่างเดียวเลย หวังเงินอย่างเดียวเลย เอาไปทำผมดูแค่สองคลิปผมก็ ไม่กล้าดูแล้วว่ามันทำได้ยังไงมันคนหรือสัตว์ ไปทำเขาอย่างนั้น จังไรจริงๆเลย นะครับ มันไม่ได้ทำอย่างนั้นเนี่ย แค่ขอโทษเนี่ยมันทำให้ชีวิตน้องเขาเสียไปเนี่ยมันมันแย่นะ มึงออกมาขอโทษก่อนที่น้องเขาจะนั่นเนี่ย มันก็ยังพอที่จะ แก้ไขได้แต่นี่น้องเขาถึงกับเสียชีวิตไปแล้วเนี่ยมึงแย่มากไอ้คนทำนี่แย่มากนะครับมันต้องจับให้ยกก๊วนยกแก๊งเลย นะครับ มันไม่ได้ ย่ำยีศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์นะครับ ละเมิดสิทธิมนุษยชน ไอ้อย่างเงี้ย กรรมการสิทธิมนุษยชนเรียกร้องออกมาบ้างนะครับมันไม่ได้เป็นกระแสผมเองไม่ได้มาพูดถึงนะครับแต่ว่ามีคนถามมาเนี่ย มันเลวมาก นะครับ เลว ในคนไปทำอย่างนี้เลวมาก